ยืมมาดีมือเท่าไหร่
นี่ผมมอมตาแรกเลยนะ
88 เลย
เขา
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
อุ้ยเป็นไรอ่ะ <laughs>
เฮ้ยโอ้โหใครควันปิดเนี่ย เสียใจชิบหาย
อีกสักลูกแบ็ค
นั่นนะ
<laughs> อีกสักลูก
เอากูแถมไอ้สัตว์ ควันทำอะไรก็ไม่ได้หรอกกูตัดควัน โอ้ยพวกเหี้ย
มึงก็บอกดิว่ามึงโปรมองไอ้ที่ผ่าน ไอ้เหี้ยระเบิดติดมองไม่เห็นควันแม่งปิดหน้าต่างไอ้เหี้ย
หาย
หายใครแสงมาสองลูกวะ อุ้ยซาก
แสงทีมผมเนี่ย
หาย มันอยู่ไหนวะ
ฮะ
ในตึกหมดเลยในตึกหมดเลย
ไม่มีอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาสักหน่อย เอาลงเพจด้วยแล้วก็บอกมันไม่ต้องถามว่าใคร ลงเพจด้วยแล้วบอกมันว่าไม่ต้องถามว่าใครแบน กูนี่แหละไอ้สัส
เกิดมันโอ้โหทีมแดงแม่งยาวมาเหนื่อยวะ ดันได้แล้วมั้งทีมแดง ไอ้ผมด่าไอ้
หลังรถหลังรถหลังรถ มาได้เลย
ไอ้ที่หนึ่งมึงเหลือเท่าไหร่วะไอ้
เดดล็อกหัวทำงานวะ
เหลือ 7เอง
เจ็ดหรอ
ท่อ
ยิงไม่โดนตะโกนบอกตากโอ้ยตาย
ไม่แค่อยากจะถามว่าเหลือเท่าไหร่ก็คือตอนแผ่นขึ้นไป นี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ เออไม่เอพีอ่ะ สามแยกสามแยก
เหล็กตัว
มีวิว ไอตัวที่มันอยู่ในเหล็กไอห้องเหล็กไอลาวอ่ะกูเห็นชัดเจนเลย
โอ้ย สองเลย ฮัลโหลช่วยผมหน่อย
ไม่มีใครอยู่ในทีเอสไง
สองเลย ไป เกิดมันตัว
อู้ยหายจ้อย
เฮ้ยเสียงเหมือน
กูรู้แต่ว่ากูไม่พลาด
ส้ม
ลิง เสียงใครโดดเหล็กวะ มีดบีนี่ใครวะ
เสียงทีมเราอะดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเวลาเหลือเฟือ
<laughs>
แพ้ละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ใช้เวลาโคตรคุ้มเลย
<laughs> เราก็
หน้าต่างส้มปลาที
หายจ้อย
โอ้มึงปลาอะไรวะเอ็มไม่ได้โดนหน้าต่างเหี้ยเลย
เหรอวะ
ใครปาวะพี่
ไอเอ็มอ้าวตายอีกกู
โง่ไง
ไอชิบหาย ไม่โดนเลยเหรอแบงค์
เหล็กตัวครับ
ไม่โดนเหี้ยไม่โดนเลยไม่เห็นแม้กระทั่งควันลง
รู้
เงาระเบิด
อยาก อยากรู้ไหมระเบิดลงไหน
แม้กระทั่งสะเก็ดระเบิดก็ไม่ลง
อยากรู้ว่าระเบิดลงไหน
ลงบนยอดเขานู่น
เออ
หน้ามุด หน้าตึก
เอาเว้ยเอาเว้ยช่วยเอหน่อยช่วยเอหน่อย
เหล็กตัว เบียงเบียง เบียงตัว
เกิดเราเกิดเราเกิดเรา
ไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ทันแล้วมั้งลูก
หัวร้อนเลยตัด
ร้อนดิคุณยิงผมไม่ตายอะ
ไม่ใหญ่จังวะ
Man down. Man down.
เหล็กกลับตามยากละ
ไอ้สัตว์ตีใครวะ
หน้าตึกหน้าตึก ขึ้นตึกไปละ
เอ้าด้านหลังต้มเหรอ
ท่อลง
Destroy all enemies. Kill them all.
ทำไมทีมแดงมันยามยังวะยามจนเวลาหมดอ่ะ
User disconnected from your channel.
หัวร้อนอยู่เนี่ย
เจอ
อ้าว พี่แบงค์
กลางส้มสองเอ้ย เข้ามุดสองเลย
แยก
มุดสองกลางส้มหนึ่ง
คุปิง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่งว้าไปโดนเลยอะ
Man down. Man down. Cloaked enemy detected.
โอ้ จะกดออกแล้วเนี่ย
แต่แจ๊บปลุกหน่อยแจ๊บแจ๊บรอแต่ทางเดียวเลย
แกกระบุกแล้วเนี่ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
อ้าว ชิบหาย
มาจากไหนวะ
เพื่ออะไร
ภารกิจล้มเหลว
Man down. Man down.
โอ้
ให้แจ๊บดูดิใครมันปาระเบิด
ตัวไหนอะพี่
ใครระเบิดบักมันจะเกิดอะ
เปิดเหรอให้เดี๋ยวผมออกให้ดูไว้ซ้าย ของแดงเหรอ
เอ้า
ผมดูให้
เยอะเยอะ เยอะ
หายนะพี่แบงค์เอา
เอ็มเอ็มเอ็มขึ้นมาหลังเลย
อุ้ย หน้าต่างส้ม
เอาเฮ้ย
ปิง500
ไอ้นี่สไนด์ แถวในตึกมั้งไหนวะ
เลือดร้อยนะเนี่ยเลือดร้อยนะเนี่ย
โดนพก โอ้
โอ้โหสองทีหายเลือดร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายแบบงงๆเลย
อ๋อผมรู้ละมันมาจากไหนพี่ พิงผมรู้ละ มันปลาจากเกิด
ส้มจะลงส้มจะลง
อืม มันปลาจากรถอะ
ส้มจะลง กี่ตัว
ตัวปิงนี่ญาติเขาอ่ะพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ห้องเหล็กดัน
ตึกตึก
Man down. Man down.
หลังส้มมี มุดเข้าสอง
เหล็กเข้า
เบียงหนึ่ง เบียงเบียง บี
Enemy spotted.
โอ้
โอ้ยปัดแจ๊บมึงทำเป็นไม่เห็นมั่งก็ได้นะ
คำเตือน
แก๊ปมึงเหลือเท่าไหร่
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งทีมของคุณพ่ายแพ้
เหลือ 31 ขอโทษพี่แบงค์
เต็งไว้เฮียแม่ง ไม่ได้เลย
Man down. Man down.
โอ้ไอชิบหายมาสาม ไอชิบหาย อุ้ย แบงค์เกิดเยอะ
Enemy down.
แถวสามแยก สามแยกสามแยก ห้องเหล็กไปรอดูเลย
เกมนี้ผมจองชนะ
มี
ต้องอีโง่เนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
โอ้โห
เล่นของหนักเฮียนี่ต้องเล่นของหนัก
หาย หาย
แล้วไปชอบมายิงกูจังเลยตรงอื่นก็มีอ่ะว่า
เจ้า
หน้าต่างหน้าต่าง มามามา เฮ้ย มันยิงจากไหนวะ
เอ้ย
มันคุณกระโดดสวนกับมันไปเมื่อกี้นะ มันอยู่ข้างล่างใต้ไม้แล้วคุณกระโดดขึ้นถังไปอะ
อ๋ออ๋อ
หาย ทีมแก๊ปแม่งสไนป์ไม่เดินเกมนะโคตรเซ็ง
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอ้ยแก้คนดิ
เฮ้ยฟันไปทีแล้ว
มีหันกลับมาเทิบได้
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จะสอนให้รู้ว่าอยู่แดงอ่ะมันดันกันยังไง
จริงปะ
หมดเลย
ตอนที่รู้ว่าโดนแฟดมันเป็นยังไง กูอยู่ไหนวะ
Enemy down.
โอ้ยชิบหาย
นี่ไงระเบิดสูตร แปดเก้าเอง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เล่นไปแปดแล้วมันตาลายหมดเลยเนี่ย
จริง
วางหลอกเปล่า
หลังส้มหลังส้ม
โอ้ยอย่าไล่อย่าไล่
วางดีกว่าวางดีกว่า วางดีกว่า
เขาวางนานแล้วเขาวางนานแล้ว
โทษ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  ต้องนอนแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยจ้อย แบงค์เจอ
หายแล้วดิ
ไอ้แบงค์
ภารกิจลุล่วง
ก็ฟันไปทีนึงแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่เมื่อกี้มัน47พี่แฟรงค์ฟันไปทีเหลือ22
กำ
Enemy down.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มาดิวะ
นี่ไงต้องไปหาแล้วนี่ไง แอปแอแอปแอ แอปแอ เอา
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ล้อ
Enemy down.
หน้าตึกมี
ยับหลัง
เออ แล้วทีมแม่งไม่สนใจเลยดูดิ ฟังไว้ได้ ไอ้ แบงค์หัวแตก
อ้าว
เบียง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 
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โยโย่
Man down. Man down.
Grenade!
สองสามสาม
โอ้ไม่ตาย
เหล็กสาม
ไอสัตว์ไม่ออกไปลูกหนึ่งว่าไอชิบหาย
Double kill.
ตาย
Headshot.
กูพี่อิง
ดังไปไงเธอ
โคตรกากอะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พิงเหรอเท่าไหร่
6-2
จริงดิ
อิงเขาว่าอิงเขาว่า
อุ้ยฟูฟิงฟูฟิงไม่พอเลือดหายด้วย
หน้ามุดหน้าตึกเข้าสอง
Enemy down.
อะไรกี่ตัว
แก๊ปแล้วมันอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
อะไรนะพี่
กลางส้ม ซาก สองเลย โอ้โห ทั้งแม็กไอสัตว์
ทีมของคุณพ่าย
เป้งเดียวเท่านั้นแหละ
เหลือเท่าไหร่กันบ้างอะ
ร้อยตัวหนึ่งผม12แล้วก็อีกคนหนึ่ง12
หน้ามุดปะ
เอ้ยที่ว่ายิงเขาหัวไปอะนะ
ที่ยิงกันหน้ามุดปะ
น่าจะ
ทำไมมึงไม่บอกว่า12จะรีบพกอย่างไวเฮีย
Man down. Man down.
เอ็มขึ้นเลย
ขึ้นไม่เอา
หน้าตึกเลย
กูไม่อยากเข้าท่อเข้าท่อยาก
หน้า เอ็มเอาหน้ามุด
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
Cover me.
ไอชิบหายมึงไม่ยิงอ่ะสองตัว
ไม่ตาย
อุ๊ย
เยอะเยอะ
อุ้ยสัตว์เอ้ยเบียงซาก
เอาเฮีย ใครยิงอะแบงค์
ระเบียงกูยิงมันไปแล้วกูรู้ว่ามันจะลงมีดบีกูถือพกไปไล่มัน
ตัดกูงง
เอ้า
อ๋อ
ระเบิดเก็บกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ท่อแปดเขาว่างี้
ไม่อย่างงัวเลย
มึงไปบอกแก๊ปทำไม
ไอชิบหายแก๊ปมึงก็ไปที่อื่นดิ เออ แล้วมึงระเบิดมึงเลิกปลาเลยนะ
Man down. Man down.
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
เอาชิบหาย โคตรงงเลยไอ้เหี้ยยิงใครวะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
สบายใจ
ท่อแปดไอ้
โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เมื่อกี้ถ้ามันลงไปแล้วมันไม่ยิงนะถ้ามันลงไปแบบเนียนๆนะ ได้แก้ฟรีสบายเลยจริงๆแม่งควันปิดไว้อย่างนั้นนะพี่
แบงค์มึงเปลี่ยนด่านเลยนะ